สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงษ์ครับครับผมวันนี้ก็มาเจอกันไวหน่อยเนาะเพราะว่าต้องต้องรีบไปทำงานนะ ก็ รีบทำคลิปก่อนไปทำงานนะครับก็ผมวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องมาครับตลาดขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่องเซียรังสิตเนาะ ไปก็รีบกลับนะครับเพราะว่าต้องมาเตรียมตัวไปทำงานเนาะก็เลย เดินเดินตลาดไม่หมดนะครับเดินตลาดได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะแล้วก็ตัดสินใจกลับบ้านเลยนะเพราะว่า ใกล้ใกล้เที่ยงแล้วเนาะเพราะว่าต้องเตรียมตัวไปทำงานตอนบ่ายสามนะครับก็เลยกลับมาแล้วก็ได้ถือโอกาสมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันด้วยเนาะ ครับผม ก็ผลงานวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับได้มาอยู่เอ่อ แปดชิ้นเออจริงๆได้ได้มาสิบกว่าชิ้นอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นลูกอมนะ เป็นลูกอมผมไม่รู้ว่าเป็นลูกอมที่ไหนนะครับตรงนี้เนาะ คล้ายๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แต่ว่าดูดูดูแล้วก็ ใหม่กว่านะครับใหม่กว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะน่าจะเป็นเกจิยุคหลังนะครับเพราะว่าผมตรวจตรวจสอบดูแล้วตามตามลูกอมเนี่ยเขาจะมี เอ่อเขาจะปั๊ม คล้ายๆเป็นโค้ดอุอุตัวอุไว้ด้วยเนาะใช่อุนาโลมไหม ตัวอุอุธรรมดาใช่ไหมครับตัวอุธรรมดาไว้ด้วยเนาะ ก็มีอยู่ทุกมีอยู่ทุกลูกนะนะครับน่าจะเป็นเกจิยุคหลังนะครับเพราะว่าดูดูเหมือนว่าเขาจะใหม่กว่านะจะตีเป็นของอาจารย์ทิมก็ไม่ได้นะเพราะว่าสายวัดละหารไร่บางทีบางอาจารย์ท่าน เกจิยุคหลังก็ทำเลียนแบบของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อยู่เหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นยุคหลังนะดูจาก ดูจากเนื้อหาแล้วก็น่าจะประมาณปีสองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบได้ไหมยี่สิบก็เก่าไปนะประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบแต่ว่า ไม่รู้เกจิอาจารย์ท่านไหนสร้างไว้เนาะอันนี้ก็เป็นลูกอมนะ โดยส่วนตัวผมมองว่าแท้อยู่เหมือนกันนะแท้แต่ว่าไม่ไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะน่าจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคหลังนะ ครับผมต่อไปก็เป็น วัตถุมงคลประเภท พระเครื่องนะพระเครื่องกับเครื่องรางเนาะ ครับผม ไปดูองค์แรกเลยเนาะอันนี้เป็นพระเกจิยุคเก่าภาคใต้นะครับอันนี้ผม ตอนแรกผมได้มาก็ถามเจ้าของเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกเขาก็ผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อนวลนะครับ หลวงพ่อนวลวัดควรวิเศษใช่ไหมครับภาคใต้นะแต่พอ ตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะหลวงเอ่อเขามีชื่ออยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ เขามีอยู่ชื่ออยู่ด้านล่างตรงนี้ครับพอผมนึกไปนึกมาอ๋อนี่นี่เป็นพระชานหมากหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเลื่อนหรือหลวงพ่อเรือนใช่ไหมครับอยู่ภาคใต้เหมือนกันนะครับ เขาจะ เป็นพระเนื้อชานหมากหลวงพ่อเรือนใช่ไหมครับ หลวงพ่อเรือนหรือหลวงพ่อเลื่อนเนี่ยอยู่ภาคใต้นะแบบนี้เนาะ เนี่ยเขาจะมีชื่ออยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังผมก็คิดว่าเอออาจารย์ทิมวัดละหารไร่เปล่าไม่ใช่นะด้านหลังเป็นก็ยันกระบองข้วยเหมือนกันนะ อันนี้ปีสองพันสี่ร้อยกว่านะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบได้นะแบบนี้นะ เออได้ไหม ประวัติการสร้างของ พระหลวงพ่อเรือนนี่ ก่อน สองพันห้าร้อย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมอ่านอายุได้ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ อืมผมอ่านอายุได้ประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ เก้าสิบ ได้ไหมได้นะครับ เก้าสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ได้เลยเนาะอันนี้หลวงพ่อเรือนนะครับเอ่อวัดอะไรนะ อยู่ภาคใต้นะครับ ผมเคยได้พิมพ์พระพุทธของท่านมาองค์หนึ่งอยู่เหมือนกันนะสำหรับหลวงพ่อเรือนนะ ต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ อันนี้ผมดูห้าสิบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าดูเหมือนอ่า อายุวัสดุเขาจะอ่อนๆไปนิดนึงหรือว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ของเขาเองก็ไม่รู้เนาะ เออหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี้ท่าน มรณภาพปีสองพัน สองพันสี่ร้อย หกสิบเก้าเหรอหรือเจ็ดสิบนะประมาณประมาณนั้นนะนะ เนี่ย แต่ดูเนื้อหาก็ทันยุคเหมือนกันเนาะถ้าเป็น หกสิบเก้า หกสิบห้าประมาณหกสิบห้าเนี่ยสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าเนี่ยได้ถึงนะครับถึงยุคเนาะ แบบนี้นะ มีรอยเลื่อยขอบก็มีรอยเลื่อยนะครับ แบบนี้นะ ผมว่าทันถึงนะครับถึงยุคทันหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับองค์นี้เนาะ นี่ ทันนะครับผมโดยโดยส่วนตัวผมคิดว่าทันนะเอ่อเหรียญนี้นะ ก็เป็นพิมพ์เอ่อเหรียญประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เอ่อนั่นแหละ เป็นพิมพ์นิยมนั่นแหละครับแต่ว่า อาจจะสร้างใน ช่วงท้ายๆของท่านนะแบบนี้เนาะ ตำหนิทุกอย่างก็ตรงตามตามตำรานะครับตรงนี้ก็จะมีขอบตรงนี้ก็จะมีเลื่อยเนาะ แล้วก็เขาถ้าองค์องค์ไหนเขาขอบสมบูรณ์สมบูรณ์เขาจะมีขยัก ด้านหลัง แถวหนึ่งขยักด้านหน้าแถวหนึ่งประมาณนั้นนะถ้าเป็นเป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่บุญวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเหรียญประภามณฑลใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นเหรียญองค์นี้พิเศษมากเลย เหรียญเหรียญเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดบะเนียงแตกนะครับอันนี้ติดหนึ่งในห้าเป็นจากภาคีนะแต่แต่พิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่เขาไม่งอนะ นี่เขาไม่งอครับแต่ว่า ผมดูดูรายละเอียดแล้วว่า ดูเหมือนว่า คนหล่อเขาก็จะดัดหุ่นเทียนกลับกลับคืนนะครับ คนหล่อนะก็จะมีรอยโค้งๆอยู่ตรงเนี้ย รอยรอยโค้งๆอยู่เนี่ยหมายหมายความว่าเขาดัดหุ่นเทียนกลับคืนเหมือนกันนะบางบางเหรียญนะ บางเหรียญเขาดัดหุ่นเทียนเทียนกลับคืนเหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยเขามีรอยโค้งๆอยู่เนี่ย ฉะนั้นก็หมายความว่าดั้งเดิมเขาก็หักนั่นแหละด้านดั้งเดิมนะเขาก็หักตามรูปแบบที่เขาเอ่อ ที่เราเราท่านท่านเห็นกันทั่วๆไปเนี่ยเขาก็หักด้านหน้าตรงนี้เขาจะหักนะบริเวณนี้นะ แต่องค์นี้เขาไม่หักเขาดันไม่หักครับเขาเขาเขาตรงแบบนี้เลยเนาะอุ้ย พระร่วงอีกแล้ว อืม เขาจะตรงแบบนี้เลยนะนี่เขาจะตรงแบบนี้เลยนะ แต่พิจารณาดูดีๆไอ้ตรงเนี้ยเขามีรอยโค้งๆอยู่ฉะนั้นหมายความว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขามีรอยโค้งๆนิดๆนะครับตรงนี้เนาะ ฉะนั้นหมายความว่าคนที่ นำไปติดช่อนะครับเขาเขาเขาดัดเอ่อเขาดัดหุ่นเทียนกลับคืนนะครับเขาดัดหุ่นเทียนกลับคืนนะก็เลยมองทำให้มองไม่เห็นว่ามันมีรอยหักนะครับ แต่ทีนี้ ตำหนิที่สำคัญก็คือถ้าเกิดมันไม่มีรอยหักเนี้ยตำหนิที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยเขาก็จะมีร่องรอยเดิมที่ค้างไว้ก็คือเขาจะมี เอ่อตะ เอ่อตะแคงส่องแบบนี้ครับเอ่อเอ่อเอ่อส่องแบบแนวเอ่อแนวเฉียงๆแบบเนี้ยเขาจะเห็นเป็นปมๆอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยเขาจะเห็นเป็นปมๆอยู่รอยหักดั้งเดิมนะครับเขาจะเห็นเป็นปมๆอยู่เนี่ยตรงเนี้ยประมาณประมาณนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะเขาจะเห็นเป็นขยักยักของเขาอยู่เนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นขยักอยู่แบบนี้นะครับซึ่งไอ้ขยักตรงเนี้ยมันก็ไปตรงกับไอ้ตรงตรงรอยหักตรงนี้นะ ตรงรอยหักตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ก็คือรอยหักนะแต่พอมายุคหลังเขาก็พอมายุคหลัง เอ่อคนที่ไม่รู้เขาก็พยายามหักคืนเหมือนกันนะเขาจะมีรอยคาดคาดโลหะไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยเขาจะมีรอยคาดโลหะไว้ตรงนี้เขาพยายามหักคืน <laughs> ดั้งเดิมดั้งเดิมเขาหักหักกลับนะครับแต่ว่าพอมา ยุคหลังเขาหักจะหักคืนให้เหมือนที่เขาเล่นกันเป็นที่ที่เล่นกันเป็นนิยมเป็นสากลนะเนาะเขาจะมีรอย รอยเอาไปกดกับโลหะอยู่ตรงนี้ครับก็เลยกลายเป็นเส้นขีดอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย อ๋อโทษนะชนกล้องเนี่ยเขาจะมีรอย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 กด ขีดผ่านตรงนี้เพื่อที่จะให้เขางอนะครับเพื่อที่จะให้เขางอกลับคืนนะนะ กลับกลายเป็นว่าเขาหักหักไม่ได้เพราะว่าพระเขาหนาวอยู่พอสมควรเนาะ อย่างนี้เนาะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเหรียญไม่หักเนี้ยก็ดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยเขามีขยักอยู่เนี่ยนะ เนี่ยขยักไอ้ตรงเนี้ยเขาจะตรงรอยหักพอดีนะขยักตรงนี้นะ ท่านเห็นรอยขยักกันไหมนี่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  รอยขยักตรงเนี้ย พอพลิกไปตรงทางหน้าปุ๊บเนี่ยเขาจะตรงรอยหักอยู่นี้ตรงนี้พอดีเลยนะอันนี้คือคือเหรียญรุ่นแรกเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกซึ่งเหรียญนี้ติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีเหรียญหล่อด้วยเนาะ นี่ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้เนาะ พระสภาพเดิมๆอยู่ มีสภาพเดิมๆอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าเขาไม่หักนะครับอันนี้คือเขาไม่หักนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะหักหักหรือไม่หักนี่ก็คือไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าต้องดูตรงนี้นะครับ นี่เขามีขยักอยู่ตรงนี้นะนี่นี่เขามีขยักอยู่ตรงนี้นะ พอพลิกไปด้านหน้าปุ๊บไอ้ขยักตรงนี้จะตรงกับรอยหักพอดีนะครับตรงนี้ หักหรือไม่หักถ้าตรงนี้ตรงกันก็มีโอกาสเกเออมีโอกาสแท้สูงนะครับผม ก็ สมปรารถนาของผมอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะผมอยากได้อยู่เหมือนกันเออสำหรับ เหรียญหล่อหลวงปู่ทาวัดพะเนียงแตกเนี่ยก็คือเขาติดหนึ่งในห้าเบญจภาคีนะรู้สึกจะครบแล้วนะของผมครบแล้วนะ เบญจภาคีแต่องค์นี้มาแปลกๆเลยมาแบบตรงเลยครับ ไม่หัก <laughs> พอไม่หักนี่ คนเล่นพระก็มีอาการแกว่งเขวๆนะต่อไปเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญเอ่อเหรียญหล่อวัดโพธารามนะครับ เอ่อวัดโพธารามจังหวัดกาญจนบุรีเหรอครับเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้สร้างมาประประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอันนี้แท้ดูง่ายนะเหรียญเหรียญหล่อวัดโพธารามเขาจะมีเหรียญปั๊มด้วยนะ วัดโพธารามเนี่ยเขาจะมีปั๊มด้วยแล้วก็จะมีหลายเฉดเนื้ออยู่เหมือนกันนะเนื้อเงินก็มีนะ แต่อยู่ในมือของผมนี่เป็นเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อวัดโพธารามอันนี้แท้ทันนะครับแท้ทันนะ แท้ทันถึงยุคนะครับเหรียญหล่อวัดโพธารามนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะอันนี้แท้ทันนะครับผม ครับผมต่อไปเป็น ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งในในองค์ที่หลวงปู่สุขท่านปลุกเสกนะครับ องค์นี้ เป็นเหรียญหล่อประภามณฑล หลวงปู่สุขวัดปากคลองขามเท่านะครับเป็นพิมพ์ที่มีความละม้ายคล้ายกับ เอ่อเหรียญหล่อของหลวงปู่ทับวัดอนงเลยเนาะแต่ เขาเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะ องค์นี้เขาเป็นเนื้อเนื้อเมฆสิทธิ์นะเขาไม่ได้เป็นเนื้อสำริดนะดูดีดูแบบนี้เขาจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อสำริดนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เขามีรอยผมถึงรู้เพราะว่าเขามีรอยแตกตรงนี้นะเขามีรอยบินตรงนี้นะครับถึงรู้ว่าอ๋อเขาเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะเขาไม่ได้เป็นเนื้อสำริดเนาะ ดั้งเดิมเอ่อที่ลงในหนังสือเขาเป็นก็เป็นเนื้อสำริดอยู่แล้วนะครับ เขาเป็นเนื้อส่งสำริดอยู่แล้วเนาะมีมาพร้อมรอยจานตามสูตรนะครับตามสูตรเนาะ อันนี้ก็คือเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า เนื้อ เมฆสิทธิ์นะก็ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันเนาะ เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยค่อนข้างสำหรับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับ นี่ แต่เขาไม่ได้เป็นสีเอ่อเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวอย่างอย่างในหนังสือนะครับเขาเป็นสีแบบนี้นะ ต้องเอา ต้องเอาไปล้างนี่ออกนิดหน่อยป่ะเขาจะคือถึงถึงขึ้นเขียวเนาะแบบนี้เนาะ นี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ต่อไปเป็น ของแปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ นี่ พระลีลาหนังตะลุงหลวงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อโลหะนะครับ พระลีลาหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อโลหะนี่ มีนะครับ มีนะครับอยู่ในหนังสือบ้านผมที่ซื้อมาเอ่อ ชุดหนึ่งมีสองเล่มอ่ะมีมี มีนะครับมีเนื้อโลหะด้วยนะพระสำหรับพระลีลาหนังตะลุงหลวงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยหลายๆท่านไม่รู้ว่ามีนะครับหลายๆท่านไม่รู้ว่ามีนะครับแต่แต่พระชนิดนี้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหาค่อนข้างยากมากๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะที่เจอกันก็จะเป็นพวกเนื้อเนื้อดินเนื้อผงว่านยาจินามณีประมาณนั้นนะแต่ว่าเป็นเนื้อโลหะเนี่ย หายากมากๆครับในหนังสือลงแค่องค์เดียวนะ เป็นเนื้อทองแดงด้วยเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยเอ่ออยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะเป็นเนื้อทองผสมเนาะ พระลีลาหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตำหนิดูตำหนิดูเหมือนกับ เอ่อพระลีลาหนังตะลุงเอ่อ เนื้อดินเนื้อ เอ่อผงว่านยาจินดามณีเนาะเขาจะมีแตกตรงนี้นะครับมีแตกตรงปลายปลายซุ้มตรงนี้นะ นี่ครับ พระลีลาหนังตะลุงหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อโลหะนะครับมีนะครับเล่นเป็นมาตรฐานสากลด้วยแต่ว่าเขาหาค่อนข้างยากนะครับ หาค่อนข้างยากเนาะพระลีลาหนังตะลุงเอ่อเนื้อโลหะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ย มีแล้วก็เล่นเป็นมาตรฐานสากลด้วยแล้วก็หาค่อนข้างยากมากๆนะครับ สำหรับพระ ลีลาหนังตะลุงเนื้อโลหะนะ นี่แถดูง่ายครับแถดูง่ายเลยเนาะแบบนี้เนาะแต่ว่า ถึงจะดูง่ายแต่หลายๆท่านไม่รู้ว่าเขามีเนื้อโลหะด้วยนะหลายๆท่านก็ไปจำภาพจำว่าเออเขาเขามีเนื้อดินเขามีเนื้อ เอ่อผงว่านยาจินดามณีนะครับแต่ก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับเขามีเนื้อโลหะด้วยนะครับสำหรับพระลีลาหนังตะลุงเนาะ ครับผม ต่อไปเป็น เอาของแปลกอันนี้ก็ของแปลกอีกชนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนาะมีแต่ของแปลกๆนะครับวันนี้ก็ถามว่าเป็นมาตรฐานสากลไหมแปลกแล้วก็เป็นมาตรฐานสากลนะครับ อันนี้ก็คือประหลัดขิกนะครับหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวยุคโอ้โหยุคแรกเลยนะยุคแรกที่ท่านสร้างเลยเนาะ อันนี้คือประหลัดขิกหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวประหลัดขิกหัวชมดนะครับหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวเนาะแต่เป็นเนื้อทองเหลืองนะผมก็เพิ่งเคยเห็นเนื้อทองเหลืองนะ องค์นี้อ่าตัวนี้ดูง่ายเลยนะว่าเป็นหลวงพ่อพีนะนะครับเขาต่อโค้ดได้ตรงนี้นะ นี่ เขาต่อโค้ดเป็นตัวตัวตัวผอพึ่งใช่ไหม เขาต่อโค้ดเป็นตัวผอพึ่งสระอีฉะนั้นชื่อของหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวดั้งเดิมนะ น่าจะอ่านว่าพีนะนะพีนะนะครับไม่ใช่พีนะอย่างทุกวันนี้ที่เรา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 ท่านท่านได้ได้รู้จักกันนะครับ ชื่อดั้งเดิมของท่านน่าจะ อ่านว่าพูดได้ว่าชื่อผีนะผีนะนะครับไม่ใช่ผีนะนะครับ ผอพึ่งสระอีนะไม่ใช่ผอพึ่งสระอีนะ ที่เรารู้จักกันก็จะเป็นผอพึ่งสระอีใช่ไหมครับแต่ว่าชื่อดั้งเดิมของท่านน่าจะเป็นคำว่าผีนะนะครับ ผอพึ่งสระอีนะครับอันนี้เป็นเอ่อ ประหลัดขิกยุคต้นของท่านเลยเนาะ นี่แท้ดูง่ายนะครับเก่า สองพันห้าร้อย ได้นะครับ สองพันห้าร้อย ได้นะครับแบบนี้เนาะเขาต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับถ้าไม่ต่อโค้ดนี่ไม่รู้เลยนะครับว่า ถ้าไม่ต่อโค้ดก็รู้นะครับเพราะว่าประหลัดขิกหัวชะมดก็ก็จะมีหลวงพ่อพีนะสร้างอยู่แค่คนองค์เดียวนะครับเพียงแต่ว่าที่เราเราท่านท่านรู้จักกันเป็นพวกเนื้อไม้แกะอะไรมากกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นเนื้อโลหะแบบนี้นะครับโลหะยุคเก่าแบบนี้ครับปี สองพันห้าร้อย ได้นะครับเนี่ย ปี สองพันห้าร้อย ได้นะครับ อาจจะไม่มีใครเชื่อว่า หลวงพ่อพีนะท่านได้สร้างวัตถุมงคลชนิดไว้นี้ไว้เหมือนกันนะครับ แต่ยืนยันด้วยโค้ดนะครับโค้ดผอพึ่งสระอีนะครับผอพึ่งสระอีนะ ฉะนั้น สรุปได้ว่าองค์นี้ก็คือประหลัดขิกเนื้อโลเนื้อโลหะของหลวงพ่อพีนะนะครับแต่ว่าชื่อเดิมของท่านน่าจะชื่อคำว่าผีนะนะครับผีนะนะครับไม่ใช่ผีนะ ไม่ใช่ผอพึ่งสระอีนะครับเป็นผอพึ่งสระอีเนาะ อันนี้น่าจะเป็นยุคแรกๆของท่านที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยเนาะ ก็เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งเป็นเครื่องรางไม้แกะนี่เป็นยุคก่อน สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดวัดบางเหี้ยนะครับ เอ่อหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสายหรือหลวงพ่ออะไรนะครับ เนี่ยครับ ผมเคยเอ่อได้ เสือเสือรูปหล่อเนื้อโลหะของท่านมานะครับ วิธีการดูของหลวงหลวงพ่อสายใช่ไหมครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ เอ่อวัด วัดบางเหี้ยนะครับนี่เข่าแหลม หน้าสั้นเข่าแหลมนะครับนี่ หน้าสั้นเข่าแหลมนี่แบบนี้นะครับนี่นี่คือ เอ่อเสือของหลวงพ่อสายเอกลักษณ์เฉพาะของหลวงพ่อสายเลยเนาะใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะ ชื่อหลวงพ่อสายหรือเปล่าหน้าสั้นเข่าแหลมผมเคยทำเอาเสือ เนื้อโลหะเคยมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันครั้งหนึ่งแล้วเนาะ นี่เขาจะมีลักษณะศิลปะแบบเดียวกันเลยนะ นี่หน้าสั้นเข่าแหลมนะครับหลวง หลวงพ่อหลวงพ่อสายนะถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะนะ องค์นี้แท้ดูง่ายเลยครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นเขี้ยวเขี้ยวเสือแกะนะเขาจะเป็น เนื้อไม้แกะนะเนื้อไม้หรือเขาควายนะ เนื้อไม้ครับเนื้อไม้นะอันนี้เป็นเนื้อไม้นะ น่าจะเป็นประเภทพวกพญางิ้วดำนะครับก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับเขาแกะมาก่อนสองพันห้าร้อยเนาะนี่เนาะ หลวงพ่อสายนะครับหน้าสั้นเข่าแหลมนี่หลวงพ่อสายเลยอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยเนาะนี่เข่าแหลมนี่ หน้าสั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยเนี่ยเข่าเขาจะไม่แหลมนะส่วนใหญ่เขาจะไม่แหลมนะเขาจะโค้งๆมนๆนะนะครับผมครับผมผลงานวันนี้ก็มีประมาณนี้เอา เอาผลงานมาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันเนาะก็ เอ่อ วันนี้ก็ถือว่าสมปรารถนานะสมปรารถนาชนิดหนึ่งก็คือองค์นี้นะสมปรารถนาเลยก็คือได้ครบจำนวนห้าองค์พอดีเนาะเอ่อเบญจภาคีของ เหรียญหล่อนี่ก็จะมีหลวงพ่อเงินใช่ไหมครับ หลวงพ่อเงินหลวง หลวงปู่รอดนะใช่ไหม หลวงพ่อเงินหลวงปู่รอดหลวงพ่อไปหลวง หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแล้วก็หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนาะ ครบห้าองค์นะครับอันนี้คือถือว่าเป็นองค์ที่ห้านะครับแต่ว่ามาแปลก <laughs> มาแปลกนะครับเขาไม่หักนะครับตรงนี้เขาไม่หักเนาะพอไม่หักเสร็จปุ๊บเนี่ยคนเล่นพระเนี่ยระแวงนะครับ นี่เขาไม่หักเขาจะตรงๆแบบนี้เลยเขาไม่หักแต่ตำหนิ ตำหนิใช่นะครับตำหนิรอยขยักตรงนี้นะพอพลิกพอพลิกไปด้านหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะตรงกับรอยหักตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตำหนิหลักๆที่ดู ที่ ผมที่ผมดูนะที่ผมดูนะที่ผมจดจำมาจากในหนังสือนะแต่ว่าเอ่อ ท่านอื่นจะดูตรงไหนผมไม่รู้นะผมดูตรงนี้นะ นี่ก็จะมีรอยหักตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ทุกองค์นะองค์ที่หักกับองค์ที่ไม่หักก็จะดูเหมือนกันนะเขาจะมีขยักตรงเนี้ย พอพลิกไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะตรงตรงกับรอยหักพอดีนะอันนี้ก็คือผมดูดูตรงนี้ตลอดนะนะ ผมจำมาจากในหนังสือนะครับแต่ว่าเอ่อ เอ่อหลายๆท่านอาจจะดูที่อื่นนะแต่ผมดูตรงนี้นะครับผม ครับผมวันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ